สวัสดีครับผม Gomez ครับผม จะมาเล่าเรื่อง วีรกรรมสมัยเรียน หรือจะเรียกว่าประติมากรรม ดี ผมเนี่ยเป็นคนที่รักในเสียงดนตรีแล้วก็ผลงานศิลปะ แล้วก็อยากที่จะ สร้างสรรค์ ผลงาน ของตัวเองเป็นแบบว่าเป็น artist อะไรเงี้ย มีความใฝ่ฝันอยากเป็น artist มาตลอด ก็ ครั้งหนึ่งตอนช่วงมัธยมต้น ผมก็ได้เข้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วก็ สอบติดแล้วก็เข้าไปเรียน แล้วก็เราก็อยากจะ ที่เป็นเด็กกิจกรรม ซึ่งเรา ก็มีความ พลุกพล่านในตัวเองอะไรบางอย่างที่จะอยากทำอะไรสักอย่างหรือหากิจกรรมอะไรทำตลอดนะครับ ก็คือ ผมก็ไปเข้าวงโย เพราะว่าผมก็อยาก เท่บ้างเห็นเขาเล่นกันนะ แล้วเราก็ไปเข้าวงโยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ไป เล่นเป็นเด็กวงโยแล้วก็เป็นเด็กวงโย พอเราเป็นเด็กวงโยแล้วเราเล่นเครื่องเป็นเราเริ่มมี skill แล้วเริ่มมีความสามารถ เราก็ต้อง สร้างผลงาน ซึ่งเด็กวงโยจะสร้างผลงานได้ก็มี การประกวด การแข่งหรือการ ออกไปแสดงออกงานบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้อยู่ประมาณมสองละ ผมก็เริ่ม มี skill ประมาณหนึ่งนะก็มีความสามารถ ที่จะ เริ่มไปแข่งได้แล้ว โรงเรียนก็เลย ทำการจัดเตรียมเพื่อให้เราซ้อม ในการแข่ง ซึ่งในการแข่งวงโยเนี่ย เราต้องเข้มงวดในการซ้อมค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่พอสมควร ซึ่งเราก็ต้อง เอาเวลาที่เรา หลังเลิกเรียน คนอื่นอาจจะไปเตะบอลไปทำอะไรไปแบบชิลไปหาสาวไปกินนู่นกินนี่ แต่ผมเด็กวงโยไม่ครับผมซ้อม ซ้อมอย่างเดียว แล้วก็ซ้อม จนทำให้ผมนั้น เริ่มมีความ เหนื่อยหน่ายกับชีวิตที่เป็นลูปเป็นรูทีน ซึ่งผมก็ อยากหาอะไรใหม่ๆทำแล้วก็ ต้องแข่งไปด้วย ซึ่งก็ไม่เป็นไรแล้วก็แข่งแล้วก็เตรียมซ้อมไป ซึ่งพอในช่วงที่เราเรียนอยู่ เราก็ต้องซ้อมหลังเลิกเรียน หรือว่าซ้อมพักเที่ยงอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังเลิกเรียนเพราะว่ามันมีเวลาแบบยาวไปเลยก็ซ้อมแบบบางทีก็เลิกดึกบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง จนมีช่วงที่ ปิดเทอม แล้วก็ใกล้จะแข่งแล้ว ใกล้จะถึงวันที่เราต้องไปประกวดจริงๆก็เป็นช่วงแห่งการ อ่าเข้าค่ายนอนที่โรงเรียน นะครับ ก็เราก็ได้นอนที่โรงเรียน เสร็จแล้ว แล้วก็ทำเงี้ยวนลูปไปเรื่อยๆ ตื่นมาซ้อมตื่นมาทำนู่นทำนี่ อะไรประมาณนี้ พอใกล้แข่งมันก็ต้องแบบมันสตริกมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ทำให้แบบว่า เป็นรูทีนมากขึ้นแล้วก็เราไม่ได้กลับบ้านเราไม่ได้ไปพักผ่อนไป ฮิวใจอะไรเลยเราอยู่แต่โรงเรียนเราก็มีแบบ โอ้เจอแต่เพื่อนเจอแต่พวกนี้แล้วซ้อม ด้วยความที่เรายังอายุน้อยๆอยู่เราแบบมอต้นอยู่เลยเอ้ยมันมันต้องแบบไปเจอคนอะไรเงี้ยนะแต่เราแบบ อยู่กับการซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความเครียดสะสม และ ผมก็มี ด้วยความเครียดเนี่ยทำให้ผมเกิด ไอเดียสร้างสรรค์บางอย่างขึ้นมานะ ซึ่ง ด้วยความเครียดนั้นตอนกลางคืน ผมก็กำลังนอนอยู่สักพัก ผมก็เลือดกำเดาไหล จากความเครียด มันทำให้ผมนั้น เกิดไอเดียขึ้น เพราะผม เลือดกำเดาไหลปุ๊บ ผมก็ไปเข้าห้องน้ำซึ่งเวลาตอนนั้นมันก็ ตีหนึ่งตีสองละผมก็เลย ไม่อยากปลุกเพื่อนๆจะไปส่งห้องน้ำแต่ตอนนั้นมันก็มืดมันก็ดึกมันก็แบบเปลี่ยวแล้วก็ ด้วยความเครียดนี้เรา ก็ต้องฝ่าฟันไปห้องน้ำด้วยตัวคนเดียว นะฮะ ซึ่ง ผมก็ต้องเดินไปห้องน้ำระยะทางกว่า ห้าร้อยเมตร หรือเปล่าไม่รู้โรงเรียนผมใหญ่นะก็ ต้องเดินไป คือที่เดินไปไกลไม่ใช่อะไรมันสว่างสุดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนผมแม่งโอ้โหดึกดำบรรพ์เหลือเกินแม่งอยู่มาร้อยปี ซึ่งสมัยก่อนเด็กๆผมยังกลัวผีอยู่ ไอ้เราก็เออชิบหายละ เรื่องมันเดาอะไรเราต้องรีบไปเข้าน้ำเราไม่สนใจเลยไป ด้วยความกลัวนั้น ทำให้ผมเกิดไอเดียขึ้นมาณขณะนั้น เชี่ยนี่กูต้องมาเข้าห้องน้ำคนเดียวนะ หลอนว่ะ เราถือเลือดอยู่ในมือ เชี่ย เลือด ด้วยความที่เรา เลือดกำไดเลยบ่อย มันก็เป็นเรื่องปกติก็เลย เชี่ย เลือด <sighs> เอาไงดีวะ เราอยากสร้างสถานการณ์หลอนอะไรบางอย่าง ในมือเรามีเลือดล่ะ แต่เป็นเลือดเลือดจริงๆด้วย ความ ความหลอนในคืนนี้ข้าจะส่งไปให้พวกเจ้าเอง ผมก็เดินเข้าไปห้องน้ำ เห็นกระจก ในมือผมมีเลือด เอามือปาดกระจก เป็นงานแอบสแต็ก อ๋อแล้วก็เขียนข้อความไป อะไรบางอย่าง ผมก็มองงานตัวเอง <laughs> นี่แหละ ผลงาน แล้วผมก็ภูมิใจผลงานก็ล้างหน้าล้างกลับไปนอน รุ่งเช้ามาตื่นมา ก็ไปกินข้าว สักพักก็จะมีคนมาโวยวาย เฮ้ย จับใจความได้ว่า มีเลือดอยู่บนกระจก อ้าวผลงานเรานี่หว่า <laughs> ผลงานเรามึงไปวิ่ง โอเค ผมยอมรับผมเป็นคนทำ ก็โดนลงโทษไป ก็คือเกมนั่นแหละ ไอเราก็โอเค ยอมรับเราเราเด็กเลย โอ้โหใจงานเรา แล้วก็ไปทำความสะอาดใช่ไหม <laughs> เออเหมือนมีคนทำความสะอาดไปแล้วผมก็โอเค น่าจะคนเรียบร้อยละ ซึ่งใน ในในความหลอนนั้นนะผมก็ซ่อนความตลกเข้าไปด้วย คือตอนคืน ฟังดูเงี้ยถ้าเห็นภาพมันอาจจะหลอนแต่ข้อความที่ผมเขียนไปอ่ะ คอวยอ ด้วยเลือด คือผมอัดอั้นใจแหละที่จะระบายมันออกมา ครับก็เท่านี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เหนื่อยจริงๆเลย ผมครับ